สวัสดีครับจากคำถามนะครับถามมาว่า ทำฟอนต์แบบเนี้ยใน Illustrator สามารถทำได้หรือเปล่าอ่ะทำได้ครับสามารถทำได้ครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันครับทีละขั้นทีละตอนนะฮะขั้นแรกนะครับให้เรามาวิเคราะห์ก่อนครับว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีอะไรประกอบบ้างนะฮะมี layer ชั้นที่หนึ่งครับก็จะเป็นตัวนี้ นี่เห็นตัวสีเทาไหมครับอันนี้ก็จะเป็นฟอนต์ชั้นในครับแล้วเราก็เอา เอาปูนเนี่ยครับมา clipping mask เข้าไปนะครับเสร็จแล้วก็ทำขอบขาวครับ อพอทำขอบขาวเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะทำ ซ้อนอีกตัวหนึ่งครับ ซ้อนตัวหนังสือเข้าไปด้านหลัง ถ้าเราทำขอบดำครับเสร็จแล้วครับ เราก็ทำการ copy ฮะไอตัวสีดำเนี่ยออกมาเป็นสีเทา แล้วก็ใช้ลูกศรนะครับขวาขาล่างเนี่ย เลื่อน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 ลงมาให้มันอยู่ในมุมเฉียงๆอ่ะไปดูวิธีการทำของจริงกันเลยไปครับผมอ่ะเริ่มแรกนะฮะเดี๋ยวเราทำการสร้าง สร้างตัว text ขึ้นมาก่อน อ่ะพิมพ์ตามเลยฮะวิธี การ ตรวจ วิธีการตรวจอ่าหาฟอนต์ที่มันแบบมีความหนานิดนึงฮะ ฟอนต์อะไรดีไปดูกัน เอาเป็นฟอนต์นี้แล้วกันฮะ อ่าสมมุติว่าเป็นฟอนต์นี้นะครับผม อ่านะครับเดี๋ยวเราจะทำการ Copy ออกมาหลายๆชุดก่อนนะฮะ แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับก็ไปหาตัว texture สีเทาเนี่ยครับที่เป็นปูนดิบนะครับใส่เข้ามา อ่ากดอินเทอร์เน็ตเข้าเลยครับ เราจะไป search ในอินเทอร์เน็ตนะครับว่า เอาเป็น Cement Texture Cement Texture ค้นรูปครับแล้วก็หาสักอันหนึ่งเข้ามาครับอันไหนก็ได้ฮะ ที่ ที่มันไม่มีลายน้ำนะ อันนี้ก็ได้ครับ Adobe Stock เหรอ เอาเลือกแบบไม่ ไม่ติดลิขสิทธิ์ดีกว่า โฆษณา สัญญา สัญญาครีเอทีฟ อ่าโอเค อ่ะสมมุติว่าภาพนี้แล้วกันครับคลิกขวาครับเลือก Copy Image ครับหรือว่าคัดลอกรูปภาพเข้ามาได้เลย แล้วก็มาที่ Illustrator ครับ เสร็จแล้วครับกด Ctrl V ครับแล้วก็ส่งไปไว้ด้านหลังครับคือการกด Ctrl Shift บอใบไม้ครับ แบบนี้ฮะ เอาไว้คุมตัวหนังสือแบบนี้ครับเสร็จแล้วนะครับให้เราคลิกที่ภาพนะครับแล้วกด Shift ค้างไว้แล้วก็คลิกที่ตัว text ตรงนี้ฮะ แค่สองชิ้นนะครับเป็นการเลือก Object สองชิ้นนะครับเสร็จแล้วคลิกขวาครับเลือก Make clipping mask ครับ นี่ครับเราก็จะมีตัว อ่า texture cement นะครับ อยู่ในตัวอักษรเรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการ ใส่นี่ครับ ขอบสีขาวครับ มาใส่ด้วยกันครับ ใส่ขอบสีขาว ขอบขาวปุ๊บใส่เข้าไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ เราต้องมาทำในพื้นที่สีเทานะครับ จะได้เห็นขอบขาวนะ อ่ะเสร็จแล้วครับ ทำไงต่อ เราก็มาทำขอบสี ขอบสีดำครับ ขอบสีดำมา ขอบสีดำแล้วก็เอาตัวนี้ครับไปแปะ ไว้ด้านหลังครับ แล้วก็เพิ่มขอบ stroke นี้ฮะ เปลี่ยนเป็นสีดำครับ stroke แล้วก็เพิ่มไปเลยครับ โอเค ตรงนี้มันเป็นขอบแบบมนๆเนาะ เราก็จะมาปรับขอบมนตรงนี้ครับ คลิกที่ stroke ครับ แล้วก็เลือกเป็นขอบมนตัวนี้ ลาวจอยครับ อ่าพอทำขอบดำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นสุดท้ายครับก็มาทำเป็นเงาสีเทาตรงนี้ฮะ กด Ctrl C ครับ แล้วกด Ctrl B boy ครับ แล้วก็กดลงขวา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  แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเทาครับ สีเทาเข้มๆแบบนี้ ลงขวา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  นี่ฮะ เรียบร้อยครับ วิธีการทำ เทคแบบนี้เป๊ะๆเลยนะฮะ เห็นไหมครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ ลองไปทำตามมาดูนะครับ สวัสดีครับ